มีผู้หญิงคนหนึ่งได้โพสต์ลงโซเชียลมีเดียนะครับ เธอบอกว่าเธอไม่ได้รับความเป็นธรรม เธอก็เช่าพื้นที่ภายในวัดขายของมาตั้งแต่รุ่นแม่แล้วนะครับ แต่ปรากฏว่าวันดีคืนดีปรากฏว่าทางวัดไล่ให้เธอรื้อถอนร้านออกจากวัดไป เพื่อจะทำถนนทางเข้าวัด แต่กลายเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยมีคำชี้แจงจากฝั่งวัด ก็คือเป็นกรรมการวัดออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วย ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นหนังคนละม้วนครับ
ค่ะ
หลวงพี่ต้องเข้าใจด้วยเราไม่ได้มีเงินขยันนะขนาดนั้น ถ้าหนูมีเงินนะหนูรื้อเลยหนูก็ไม่อยากอยู่แล้วตรงวัดอ่ะ
รอที่อย่างเดียวทุกวันนี้ก็ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆไม่ได้นอนไม่ได้นอนนิ่งนอนใจหาที่อยู่
หาที่
แล้วก็ไม่ได้ว่าจะหาในนี้คือจะออกข้างนอกเลย ไม่ได้อยู่กับเขตวัดเลย
มันมันมันอย่างนี้ครับโยมเหมือนกับว่า โยมโยมไม่รู้ข้อมูลตอนนั้นตอนนู้นด้วยครับตั้งแต่ปีหกสอง
อ่ะคุณผู้ชมเสียงคล้ายกับพระนะกับทางคฤหัสถ์คุยกันครับ
ค่ะ
คือโพสต์ลงในเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part หก ครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยมีการระบุว่าเหมือนทางวัดเนี่ยมาให้รื้อร้านค้าออกไป แล้วบอกว่าทางร้านร้านเนี้ยไม่ได้จ่ายค่าเช่าตั้งแต่ปี หกสอง แล้ว คือฝั่งเจ้าของร้านบอกไม่ใช่ว่าเราไม่จ่ายนะ ก็คุยกับกรรมการวัดแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะว่าหลวงพ่อเจ้าอาวาสเนี่ยมรณภาพไปนะแล้วก็ทางวัดเองเนี่ยเหมือนทำสัญญากันมาใหม่ แต่ปรากฏว่าทางวัดเหมือนก็เลื่อนไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ตัวเธอเองบอกว่าเธอก็พร้อมยินดีที่จะจ่ายค่าเช่าที่นะให้กับทางวัด แต่เป็นเพราะว่าทางวัดเองเนี่ยเหมือนกับว่าผัดผ่อนไปเรื่อยๆครับอยู่ๆมาปรากฏว่าไล่ให้เธอรื้อที่ที่ขายของอยู่ออกไป แล้วไม่ใช่แค่ร้านเธอนะปรากฏว่าพอไปตรวจสอบดูเนี่ยบางคนเนี่ยยังขายอยู่เลยอะ
ค่ะ
ยังขายได้ไม่มีคำสั่งให้รื้อร้านแต่อย่างใด พอดูดีๆปรากฏว่าเอ้ามีแค่ร้านเธอร้านเดียวอะที่ถูกสั่งให้รื้อร้านออกไปเนี่ยนะครับ
อ้าว
มันก็มีความรู้สึกไงว่าเหมือนเธอโดนแกล้งหรือเปล่า
ค่ะ
เหมือนทางพระทางวัดแห่งนี้แกล้งเธอหรือไม่อยากให้มาตรวจสอบด้วยโดยเฉพาะเรื่องของเส้นทางการเงินต่างๆเงินทำบุญเงินบริจาคของวัดเป็นยังไงโปร่งใสมากน้อยแค่ไหนนะครับทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปยังจุดร้องเรียนเลยนะครับเปิดเป็นร้านขายน้ำแข็งและก็ขายของชำครับอยู่ในวัดแห่งหนึ่งที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีไปสอบถามคุณสาวิตรีอายุสามสิบหกปีเธอเล่าให้ฟังว่าจริงๆร้านค้าตรงนี้เป็นร้านของพ่อแม่เช่าที่ก็ให้เงินบำรุงวัดมาตั้งแต่ก่อนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แล้วคือขายกันมาเป็นสิบ สิบปีแล้วครับจนผัดมาสองปีปีห้าสี่เนี่ยหลวงพ่อไพซึ่งเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยก็เริ่มทำสัญญาเช่าตามกฎหมายเลยเดือนละ สองพัน บาทได้รับใบเสร็จเรียบร้อย ประมาณผ่านมาสิบปีคุณผู้ชมครับปีหกสองคุณผู้ชมจำปีนี้ไว้ดีนะปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบสอง ทางหลวงพ่อภัยเจ้าอาวาสมรณภาพครับสัญญาเช่าก็เลยเป็นโมฆะตั้งแต่ปี หกสอง เป็นต้นมาทางเธอเนี่ยบอกว่าก็พยายามจะติดต่อเรื่องของการทำสัญญากับทางวัดว่าจะจ่ายค่าเช่ายังไงยังไงแต่กลายเป็นว่าทางวัดบอกเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันพอมาถึงวันนี้กลายเป็นว่าถูกทางวัด ไล่ให้เธอออกจากพื้นที่วัดไปไล่ให้เธอไปรื้อร้านของเธอเธอก็ถามไปยังกรรมการวัดเหมือนกันนะว่าจะขอทำสัญญาต่อจะเช่าต่อแต่ได้รับคำตอบบอกว่าให้รอก่อน
ภายในวันที่สิบห้ากุมภาได้ไหม
รอให้แต่งตั้งเจ้าอาวาสรูปใหม่เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับจนมาถึงปี หกเจ็ด นี่แหละคุณผู้ชมมีการแต่งตั้งเจ้าอาวาสรูปใหม่มาแต่ก็ยังไม่ได้มีการทำสัญญาเช่าที่ดินแต่อย่างใดจนเมื่อกลางเดือนที่แล้วครับกลางเดือนธันวาคมนี้วัดเนี่ยเชิญไปประชุมแล้วแจ้งว่าเดี๋ยวทางวัดนะจะสร้างถนนทางเข้าวัด
ก็เลยมีการ ประชุมกันในวันนี้
ในพื้นที่ร้านของเธอครับทางคุณสาวิตรีเองเนี่ยบอกว่าเธอได้รับแจ้งจากวัดว่าเธอจะต้องย้ายออกและรื้อร้านค้าออกไปแล้วรื้อให้เสร็จภายในวันที่
ในวันนี้ ว่าให้ลุงอ้วนรื้อถอนภายในวันที่สิบห้ากุมภาได้ไหม
สิบห้า มกราคมนี้เท่านั้นครับ
ก็เลย
แต่หนูก็ไม่ได้แบบว่าไม่ยอมรื้อนะคะ คือรื้อให้แต่เราขอหาที่อยู่อันใหม่ แต่ก็คุยแล้วเขาก็ยังไม่ได้อนุมัติว่าจะให้หรือไม่ให้ยังไงเราก็รอเขาอยู่ แต่เขาไม่ฟังเราเลย เขาไม่เอาเหตุผลพอเราพูดเหตุผลเขาว่าเราไปข้ออ้าง พอเราข้ออ้างเราพูดเขาบอกมันฟังเหตุผลไม่ขึ้น
เนี่ยในมุมเธอเองบอกว่าเธอก็พยายามอธิบายแล้วก็ขายมาเป็นสิบ สิบปีตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เธอแล้วด้วยนะครับเอาทางวัดก็เชิญกรรมการวัดเลยพร้อมกับเธอไปด้วยคุณสาวิตรีเนี่ยนะครับไปร่วมชี้แจงข้อเท็จจริงต่อสาธารณชนครับคือพอออกเป็นข่าวเป็นกระแสในโซเชียลออกทางเพจดังเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยมีการ
คือบางคนเข้าใจผิดไงครับคุณผู้ชมแล้วก็สร้างความเสียหายให้กับทางวัด
ประชุมกันในวันนี้ ว่าให้ลุงอ้วนรื้อถอนภายในวันที่สิบห้ากุมภาได้ไหม
มีข้อมูลจากหนึ่งในกรรมการวัดเล่าให้ทีมข่าวฟังครับและดูเหมือนว่าจะกลายเป็นหนังคนละม้วนเลยอ่ะคือหลักฐานที่นำมาชี้แจงบอกว่าทำไมต้องให้ร้านของคุณสาวิตรีเนี่ยออกไปแค่ร้านเดียว
ก็เลยมีการ
เนี่ยนะครับคือจริงๆคือตั้งแต่ปีหกสอง
ประชุมกันในวันนี้
แล้วเนี่ย
ว่าให้ลุงอ้วนรื้อถอนภายในวันที่สิบห้ากุมภาได้ไหม
แจ้งทางร้าน ให้ออกจากพื้นที่นี้ไปตั้งแต่ปี หกสอง แล้ว
ค่ะ
แต่เหมือนทางร้านทำเฉย
โอ้ มันก็หลายปีอยู่นะคะ
เออ
หกสอง จนมา หกเจ็ด ก็ ห้า ปีอยู่นะ
ห้าปี
ห้าปี
นะแต่ข้อมูลจากฝั่งคุณสาวิตรีบอกว่าพยายามจะติดต่อแล้วว่าทำสัญญาเช่าขึ้นมาใหม่สิ
อืม
ทางเธอยินดีจะจ่ายค่าเช่าให้
ค่ะ ค่ะ
แต่ทางกรรมการวัดบอกไม่ใช่นะ
อืม
ตั้งแต่ปี หกสอง นั่นแหละตรงกันตรงกันคือปีนั้นแหละปี หกสอง
นั่นแหละที่ตรงกัน แต่ข้อมูลคนละอย่างคนละเรื่อง
เออให้ร้านออกไป แต่คนละเรื่องกันเนี่ยนะครับแต่ร้านต่างหากที่ทำเฉยทางวัดก็เลยจำเป็นต้องบังคับซึ่งจุดนั้นเนี่ยวัดจะทำถนนทางเข้าวัดจริงๆแล้วก็จำเป็นต้องใช้พื้นที่ไงต้องทำเป็นทางเข้าวัดใช่ไหมคุณผู้ชมครับแล้วไม่ใช่แค่ร้านของคุณสาวิตรีร้านเดียวนะมีร้านอื่นด้วยรวมสามร้านที่ต้องให้รื้อออกจากจุดนั้นไปครับ
มีข้อตกลงกันไว้ว่าตั้งแต่ปีหกสองลุงอ้วนได้รับทราบทุกอย่างแล้วว่าจะมีการเคลียร์พื้นที่คืนเพื่อเปิดเป็นพื้นที่ทำถนนให้เข้าร้านค้าด้านในแต่ลุงอ้วนก็ไม่ได้ทำตามข้อตกลงเลยจนเวลาล่วงเลยมาหกปีจนมาถึงวันที่สิบห้าธันวาหกเจ็ดเนี่ย ครบกำหนดลุงอ้วนก็ว่าจะรื้อถอนออกไปก็ยังไม่ได้รื้อถอนตรงนั้น
อ่าก็ดีครับเป็นข้อมูลสองฝ่ายเลยนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ทางวัดเองก็ยืดเวลาให้กับทางร้านคุณสาวิตรีแล้วอีกสองร้านต่อคือตอนแรกบอกต้องรื้อให้เสร็จเรียบร้อยภายในวันที่สิบห้ามกราคมใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
นะก็เมื่อเข้าใจกันดีแล้วเรื่องของหลักเกณฑ์เรื่องของข้อตกลงต่างๆนานาเนี่ยนะครับเดี๋ยวขอขอความร่วมมือว่าให้ทางร้านเนี่ยรื้อร้านออกไปให้ระยะเวลาภายในวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้
ยืดไปให้อีกเดือนหนึ่งอ่ะสิบห้ามกราไป
เดือนนึง
สิบห้ากุมภาก็คร่าวๆก็คือเดือนเดือนหนึ่งเลยนะนะ
เดือนนึงนะ เออนะพยายามหาทางออกแล้วแต่เข้าใจว่าทางคุณสาวิตรีเองแล้วก็ทางเพื่อนที่ขายของด้วยกันอีกสองร้านเนี่ยก็อยากจะหาพื้นที่หน่อยไหม
ค่ะ ใช่
ทางวัดจะมีพื้นที่ตรงไหนส่วนไหนอย่างไรจะมาเยียวยาพวกเธอได้ด้วย
พื้นที่เขาทำกินกันอยู่หาเลี้ยงปากท้องอะเนาะ
เออ ครับ
หลาย ๆข่าวฟังมาต่อเนื่องรู้สึกจิตใจร้อนรุ่มจังเลยอะค่ะ
ค่ะ
ยังหนาวหนาวอยู่เลยนะตอนต้นต้นรายการนะ
มีอะไร ไม่ฟังข่าวหลายข่าวมีแต่ข่าว
เอา
อ๋อ
เครียดๆมีแต่คู่กรณี
เอา เอาธรรมะมายึดเหนี่ยวจิตใจกันหน่อยนะ
เออเออ ครับ
ดีค่ะ
นะคะวันนี้วันพระแรกของปีด้วยนะคะคุณผู้ชมพระแรกของปีนี่ค่ะใช้ชีวิตอย่างมีสติกันหน่อยนะคะน้อมนำหลักธรรมคำสอนนี้มาเลยในชีวิตนี้สิ่งใดอยู่เหนือการควบคุมของคุณสิ่งนั้นกำลังสอนคุณให้รู้จักปล่อยวางนะคะธรรมะจากพระไพศาลวิสาโลนะคะ
อาค่ะ อ้าวสา
สา
ธุอา
ธุนะคะ
แล้วก็อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่ตื่นมาทำกับข้าวใส่บาตรด้วยนะคะ ค่ะ
นะคะต้องเอาธรรมะมาข่มกันหน่อยเพราะว่าข่าวมันรุนแรงเหลือเกินนะคะ
ดีครับ อืม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ